สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
ไปครับ
วันนี้อิคคิวซังพามาเปิดคลิปกันบนห้องทำงาน ซึ่งอยากจะบอกว่าตื่นเช้ามา แล้วเราเจอบรรยากาศแบบนี้เปิดหน้าต่างให้หน่อย นี่เจอบรรยากาศแบบนี้ ท่านผู้ชมจะฟินขนาดไหนกันเชียว ดูสิท่านผู้ชม เช้านี้บรรยากาศอะไรเอ่ยอิคคิวซัง
ฮะ
อะไรอยู่ข้างหน้าเรา
หมอกมัน
ไม่ใช่หมอกควัน มันคือหมอกนั่นเอง
กุ้ม
หมอกเฉยๆ ไม่ใช่หมอกควันแล้ว ช่วงนี้เราไม่มีหมอกควันแล้วนะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศโคตรได้ feel โคตรดีใช่ไหมคิวซัง สุดยอด ได้ยินเสียงกระดิ่งม้าไหม กระดิ่งม้าอยู่ใกล้ๆเราแค่นี้เองอ่ะเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเดินชมบรรยากาศรอบๆแถวนี้หน่อยไหมไปงั้นเราพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศรอบๆแถวนี้สักนิดนึงเพื่อที่จะแบ่งปันบรรยากาศดีๆ ส่งต่อให้ถึงบ้านท่านผู้ชมเลยไปอิคคิวซัง
ครับดูมา
นี่บรรยากาศยามเช้า ล่อตัวน้อยก็เดินหากิน นี่อิคคิวซังดูบรรยากาศฝั่งนี้ เป็นไง วันนี้เป็นไงบ้างอากาศ
ฮะ
เป็นยังไงบ้าง
อากาศชุ่มชื่นมากเลย
อากาศสดชื่นมากเลย วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะท่านผู้ชม พอฝนตกปุ๊บบรรยากาศหมอก
พ่อ
ครับ
เมื่อวานก็มี
เมื่อวานก็มีใช่ วันนี้ก็มี
นี่
ดู
มีเต็มเลย
ใช่บรรยากาศ
พ่อ
น่าเดินชิลๆมาก
อะไรตกมาเนี่ยพ่อ
อะไรตกลงมาหมอกไง มันคือละอองหมอก เราเดินอยู่กลางถนนเลยนั่นแหละตอนนี้คิวซังโอ้ยนั่นกระรอกกระรอกเห็นไหมวิ่งข้ามถนน
อ๋อเห็นอยู่พ่อ
อ๋ออ่ะเดินมาฝั่งนี้หลบมา
รถมา
หลบหน่อยหลบหน่อยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมตรงบริเวณด้านในสถานีหน่อยไหมไปนี่แต่ก่อนที่จะไปเราพาชมมุมนี้มุมป้ายโรงเรียนเทพศิรินทร์ 9บรรยากาศก็ดี feel โคตรได้ มีแสงอ่อนๆจากพระอาทิตย์ลอดลงมาด้วย
ไหนพ่อ
โอ้ฝนตกอีกคิวซังเอาเรางานเข้าเราไปเอาร่มก่อนดีกว่า ไม่งั้นเราเปียกฝนแน่ๆเลยไปเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาร่มก่อนนะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม เราไปเอาอะไรมากันอีกคิวซัง
ด้อม
ร่มใช่ไหมมันตกไม่เยอะน้อยคิวซังเนาะ
ครับตกนิดเดียว
แต่มันปล่อยๆแต่ว่าฝนแบบนี้โอกาสทำให้เกิดหวัดสูงใช่ไหมแล้วก็เลยต้องรีบกลับไปเอาอะไร
อยู่ร่ม
<laughs> ร่มใช่ไหมโอ้บรรยากาศเช้านี้สุดยอดฟินเลยนะท่านผู้ชมเนาะ
ฟิน
สดชื่นมากหมอกควันไม่มี อันนี้คือหมอกล้วนๆนี่
หมอก
บรรยากาศดูเขาด้านหน้าเรามองไม่เห็นเขาด้านหน้าเลยนะขับรถลงดอยอ่างขาง
พ่อ
ในวันที่บรรยากาศแบบนี้นี่ถ้าไม่ชินถนนหรือไม่ชินทางก็อันตรายพอสมควรนะคิวสักเนาะ
ครับ
นี่ตอนนี้เราเดินมาถึงที่ไหนละ
ฮะ
ทางเข้าอะไร
ทางเข้า ในสถานีในเกษตรหลวงอ่างขาง
ทางเข้าสถานีเกษตรหลวงอ่างขางใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันหน่อยละกันนะคิวซังเนาะ
ครับ
ตามมิคิวซัง
พ่อ
เดินเข้ามาฟินกันต่อ ใต้ต้นซากุระแบบนี้เลยซากุระช่วงนี้เป็นสีอะไรคิวซัง
เป็นสีเขียวหมดแล้ว
เป็นสีเขียวหมดแล้ว
แล้วก็ใบเริ่มออกแบบใหญ่มากเลย
มันเริ่มออกแบบใหญ่มากเลยดูสิอิคิวซังกางร่มมาชนกล้องครับท่านผู้ชม เนาะ เดินไปซ้ายเดินไปขวา
พ่อ
ว่าไง
ฮะ
ว่าไง
โอ้ย
มีอะไร
นี่มีหลอกซากุระด้วย
ใช่ อันนี้คือซากุระแท้ๆเลยท่านผู้ชม นี่มีคำถามถามว่า มันสูงประมาณเท่าไหร่ ก็อย่างที่เห็นตอนนี้ต้นนี้ก็ประมาณเกือบ
พ่อครับ พ่อครับ
6-7 เมตรได้นะครับ
นี่ซากุระ
ใช่มันแตกต้นมันออกมาจากต้นแม่มันลูก
นี่เหรอ
<coughs> นี่ไงมันออกมาอย่างนี้ไงเห็นไหมออกมาจากตาของต้นมันแบบเนี้ย
พ่อ
ครับ
ของเรามีเยอะเลย
ของเราก็มีเราจะทิ้งมันไว้
ทำไมอ่ะพ่อ
นี่ ให้มันมีกิ่งออกมา
ถ้ามีกิ่งออกมา
มันจะได้สวยๆ ใช่
ถ้ากิ่งมีกิ่งออกมาก็จะเป็นยังไงอ่ะ
มันก็จะเป็นต้นขึ้นมาอีกทีหนึ่งไง
อ๋อเป็นซากุระอีกที
ใช่ เดี๋ยวเราเข้าไปตรง สวนกลางแจ้งกันดีกว่านะคิซังเนาะ ไปกันครับ
ไปครับ
นี่วันนี้ดอกไม้ดูเศร้าๆไปหน่อยคิวซังเนาะ แต่ว่าได้บรรยากาศหมอกแทนนะท่านผู้ชมดูหมอกที่อยู่ด้านหน้าของเรา มันลงมาแบบใกล้ๆแบบนี้ดู ตรงบริเวณยอดเขาโอ้ไหลผ่านแบบนี้นะท่านผู้ชม ว้าฟินได้บรรยากาศลูกจะเดินเล่นในนี้อยู่เหรอ เดินไหม
เดิน
เดินเหรอมาเราเดินไปฝั่งนี้กันดีกว่า ตามมาตามมาท่านผู้ชม นี่เราไปชมหมอกใกล้ๆกัน
พ่อ
ครับผม
อันนี้ดอกสเตติส
ใช่ครับอันนี้ดอกสแตติส เวลาที่มันดอกบานเต็มที่แล้วเราไม่ได้ตัดเขานะ มันก็จะ
พ่อ
เริ่มแห้งแล้วก็เน่าไป
พ่อนี่
ฮะ
สวย
โอ้ฝนตกอีกแล้วกางร่มใหม่ <laughs> อุตส่าห์บอกว่าไอ้คิวเก็บร่มกางเลยก
ฮะ
ดเลยมันเมื่อกี้เลย
กดตรงไหนอะ
ใช่กดข้างบนนั่นแหละกดแล้วดันขึ้นไป นั่นแหละ ปกติไม่ค่อยได้กางเองนะ
ปกติเลยอะพ่อ
ปกติก็ลูกไม่ค่อยได้กางเองไง นะบรรยากาศวันนี้ก็ประมาณนี้นะคิวซังเนาะ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะซึมซับไอหมอกที่ ลงมาปะทะ กับหน้ากล้องหน้าจอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแบบนี้เนาะโอ้ผีเสื้อบินเต็มเลย บรรยากาศดีสุดๆเลยเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ชอบไหมครับพี่คิวซัง
ช
ชอบบรรยากาศแบบนี้ไหม
อบบรรยากาศแบบนี้มากที่สุดเลย
มากที่สุดเลยเนาะเพราะว่า อากาศร้อนๆกับหมอกควันเนี่ยไม่ชอบเลยใช่ไหม
ใช่
บรรยากาศไม่ดีเนาะคิวซังเนาะ
ถ้าแดดร้อนๆนี่ไม่ดีเลยร้อนมาก
ใช่แต่ยังดีที่บ้านเราไม่ได้ร้อนเท่ากับในเมืองเนาะคิวซังเนาะ
ถ้าในเมืองนี่ร้อนมากเลย
ใช่ร้อนมากๆเลยนะท่านผู้ชมดูหมอกกำลังวิ่งผ่านยอดทิวเขาที่อยู่ด้านหน้าของเราโอ้โหบรรยากาศแบบนี้หมูกระทะร้อนๆสักหม้อหนึ่งนี่คงจะฟินน่าดูนะคิวซังเนาะ
พ่อ
ครับ
ไปแคมปิ้งกันนะ
ไปแคมปิ้งกันเหรอลูกอยากไปแคมปิ้งเหรอ
ใช่
เราไปปิกนิกกันเอาไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปเอา วัตถุดิบจากลุงเจมาสักหน่อยหนึ่งไหมแล้วเรามาทำ ปิกนิกยามเย็นกันนี่
ตอนไหนอะพ่อ
กับ ชุดครัวของอิคิวซังที่อิคิวซังซื้อมาเนาะอิคิวซังเนาะหาไม่เห็นหน้าอิคิวซังละล่มบังหน้าละ ยกขึ้นหน่อย สูงๆเลยสูงๆเลย <laughs> โอเควันนี้ก็เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะวันนี้เราไม่ได้เน้นดอกไม้ไม่ได้เน้นความสวยงามแต่เราเน้นบรรยากาศกับบรรยากาศไอหมอก ที่มัน ไหลผ่าน มากระทบหน้าอิคิวซังเนาะยามเช้าเปิดหน้าต่างมาเจอหมอกโอ้โหโคตร feel แบบฟินมากๆเลยเนาะอิคิวซังเนาะชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบมากเลยเนาะ บรรยากาศก็ดี feel โคตรได้แต่ไม่ต้องไปไหนไกลตื่นเช้ามาก็เจอหมอกดูหมอกกำลังไหลผ่านช่องเขาไหลมาหาอิคิวซังเมื่อกี้มัน ลมพัดไปฝั่งด้านโน้นนะแต่ตอนนี้ลมตีกลับมาฝั่งนี้ใหม่ละ
พ่อ
ครับผม
เมื่อกี้อ่ะเราเห็นหมอกนี่ตีมาฝั่งที่เราเลย
ใช่ดีมาใกล้ๆมากระทบหน้าเราเลยใช่ไหม สุดยอดเลยเนาะอยู่บนดอยใครอยากได้บรรยากาศแบบนี้ก็ ช่วงหน้าฝนนะมีโอกาสได้เจอหมอก แบบนี้บ่อยนี่ไหลมาผ่านเขาอิคิวซังพาท่านผู้ชมมานี่ไหลมาแบบนี้ท่านผู้ชม นี่ โอ้โห ตามมาตามมา มันกำลังไหลผ่านช่องเขาที่อยู่ด้านหน้าของเราเนี่ยเห็นไหม ดู ผีเสื้อก็ได้ใจมากท่านผู้ชม นี่อันนี้ปลูก ลาเวนเดอร์ทั้งหมดเลยนะ ถ้ามันออกดอกแล้วมันจะเป็นสีม่วงสวยเลย
โอ้โห
ดูสิคิวซัง ดูหมอก มาบังกล้องพ่อละ แหมไม่ดูลายกล้องเลยถอยไปหน่อย นี่โอ้โห สุดยอดไหมล่ะท่านผู้ชมดูหมอกมันกำลังจะไปผ่านช่องเขาแหมลูกก็ถอยไปหน่อยสิลูกจะยืนใกล้พ่อทำไมล่ะ ลมมันชนกันเห็นไหม นี่บรรยากาศก็ดี feel ก็ได้ ดู ใครมาแล้วเจอบรรยากาศหมอกไหลผ่านแบบนี้แล้วก็โอ้โห คงจะฟินน่าดูเลยเนาะอิคคิวซังเนาะ ไม่มีฝนละ มันจะเป็นเมฆหมอกสลับกับ ฝนปรอยๆนะท่านผู้ชม
ฝน
ดูรอบๆตัวเรา
พ่อ
ครับ
นั่นไงหรอก
ดู ดอกอะไร อ๋อเยอะเลย บัวสวรรค์หรือว่าบัวดินกำลัง จะบานเต็มตรงนี้เลยเนาะอิคคิวซังเนาะท่านผู้ชม เห็นหรือเปล่านะ มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
กางร่มกางร่ม
เวลาฝนตกมันจะหุบนะฝนตกกับแดดไม่มีเนี่ยมันจะหุบๆแบบนี้ท่านผู้ชมนี่อยู่ด้านข้างนี่เต็มเลย หมอกก็โอ้โห จัดเต็ม จัดหนักให้เราตั้งแต่เช้าแบบนี้นะท่านผู้ชม สุดยอดอาทิตย์หน้าอิคคิวซังก็จะเปิดเทอมแล้วนะอิคคิวซังเนาะ อิคคิวซังก็จะ ไปโรงเรียนละจะเห็นอิคคิวซังก็ตอนช่วงคลิปช่วงเย็นๆแทนละกันนะท่านผู้ชม
เดินไปกินข้าว
<laughs> เดินไปกินข้าวที่ไหนครับ
ที่โรงอาหาร
ที่โรงอาหารใช่ไหมไปโรงเรียนก็ต้องไปกินข้าวที่โรงอาหารใช่ไหม นั่นแหละโตขึ้นอีกปีหนึ่งไม่ได้อยู่อนุบาลแล้วนะอิคคิวซังอยู่ป.อะไรแล้วครับ
ป.1
ป.1 ใช่ไหมครับ คุณครูก็เปลี่ยนเป็นคุณครูคนใหม่ละเจอคุณครูสาวสวยอีกแล้วอิคคิวซังอิจฉาอิคคิวซังอีกแล้วเนาะอิคคิวซังเจอแต่ครูสวยๆทั้งนั้นเลย <laughs>
ล่มล่มล่ม
โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเอาร่มวางก่อน วางแบบนั้นก่อน เอาวางลงไปแบบเมื่อกี้ก่อน โอเค วันนี้ก็เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะหวังว่าคงจะถูกใจ ไม่มากก็น้อยกับการเก็บบรรยากาศ หมอกยามเช้าให้ทุกท่านได้ชมกันแบบนี้นะฮะดูสิบรรยากาศดี feel โคตรได้ตั้งใจมาเก็บบรรยากาศหมอกให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะเนี่ยน้องคิวซังเนาะ หวังว่าคงจะถูกใจ
ปิดร่มก่อน
ไม่มากก็น้อยเอ้ย <laughs> ไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมอะไรนะครับอิคคิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้อิคคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศดอยอ่างขางแบบนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บรรยากาศสดชื่นมากเลย
บรรยากาศสดชื่นมากเลย